บัดเมื่อคืนก็มาฝันว่า เขาเอากระสอบข้าวเปลือกยกใส่บ่าให้เอ้านี่ข้าวเปลือกว่าซั่น
หึ
มันก็สิมีร่างมีเข่าดีแน่อยู่ดอกแต่ว่าแต่ก็มีเลข3ตัวคู่เดียวเด้อพี่น้อง
อ่ะ โอ้คู่เดียว
เอาแค่สุดเดียวเลข3ตัว
ครับผม
มันก็คือเลข3ตัวนี้ ระบุไว้ขาดตัวขาดร้อยขันออกก็คือออกแบบขาดๆเลยนะ
โอ้
ถ้ามันบ่เข้าก็คือบ่เห็นพ่อโต
อ่ะ
แต่บัดนี้ก็เสี่ยงมึงแล้วล่ะ บัดแต่สิได้กินนี่ล่ะวะแต่สิคือสิเข้าอยู่งวดนี้
โอ้ได้กินเนื้อติพอ
แม่นได้กินเนื้อ
โอ
ได้กินลาบงัว
้ ป้าโท
ผมว่ามันสิเข้าอยู่เด้
อ่ะ
คือในใจนี่ว่าคันฝันแนวนี้ มันต้องเข้า
โอ้
บัดเมื่อคืนก็มาฝันว่า เขาเอากระสอบข้าวเปลือกยกใส่บ่าให้เอ้านี่ข้าวเปลือกว่าซั่น
หึ ห่วยที่หูตาดำติ
ห่วย โอ้ยแม่นละตัวนี้ว่าซั่นดอก
โอ้
อ้าวผมสิวางเลข3ตัวให้ก่อนเด้อคู่เดียวเด้อ
ครับผม
เลข3ตัวก็คือ396
อืม
เลขวิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดมักวิ่งมักแล่น วิ่งเก้าอย่างเดียว
อืม
เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งวิ่งเก้าบน
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าแล่นเก้าอย่างเดียว3 ตัวผมก็จับให้และละ396
ครับผม อืมครับ
แต่วิ่งเก้า เลขเก้านี่6สูตรชนกัน6สูตรได้เลขเก้า
โอ้
มี 6สูตรมาชนกันมีเลขเก้าตัวเดียวชนกัน
เก้ามา ครับ
มีแนวโน้มว่าเลขเก้าสิเข้า งวดนี้ จับคู่ออกมาให้คือ396 คู่เดียวโดดๆได้พี่น้อง
อืม อืม อ่า
วัดดวงมึงเด้อพี่น้องเอ้ยปัญหามันหมาน
ครับ
ปัญหามัน เลขคู่เดียวมันก็บ่ได้ลงทุนหลายเด้เลข3ตัวคู่เดียว
อ่า อืม
ผู้ใดสิขยายก็อยู่ในหันละขยายเอา2ตัวแต่ชุดที่ผมขยายออกมาหันบ่มี96เด้อพี่น้อง
ครับผม
บ่มี96
อ่า
มี9มี39 39
อ่า
31
อืม
แค่นี้ครับมีสองคู่นี่ครับ
ครับผม
มีแค่2คู่นี่39กับ31
อ่า
ชุดล่างบัดพี่น้องชุดล่าง
เอาล่าง
ชุดล่างมี2คู่ครับ ตั้งหันว่าออก21
นะ
เที่ยวนี้เป็น91นะพี่น้อง
โอ้
ตัวเด่นคือ91
ครับ
ตัวรองคือ11พี่น้อง
อ้าว
ตัวรองคือ11มีแค่สองคู่นะพี่น้องเลขข้างล่าง
ครับผม
บ่ว่างหลายคู่คือเก่าดอก
อ่ะเอาเป็น
บัดย่ามว่างหลายบ่เข้าบัดย่ามว่างหน่อยๆยังสิเข้าอยู่สิเข้าบ่นี่มันต้องเข้าเลขนั่น
อ่ะ ครับผม
มันต้องเข้าเป้า
อืม
เฮ็ดจังไดมันก็ต้องมาขอให้เทวดาเพิ่นก็สิซอยอยู่นะ
อืมครับ
ให้พี่น้องได้เงินขึ้นที่เสียไปว่างหั่นบ่ได้ เพิ่นมานก็มานอยู่ดอกนะหวานน้ำอาจารย์อื่นเพิ่น
อ่ะ
แต่เซียนนี่มีบัดไว้เขาซ่องเป็นหยังคือหลุดล่ะมาเอง
ครับผมยังว่าพ่อไม่เป็นไรมันมีเข้ามีหลุดธรรมดา
มันหลุดมันก็หลุดว่าไปไกลซะนะว่า28ก็ไปเป็น26ซะ
อ่าก็
มันก็แทนที่มันสิออก21ก็ได้นะข้างล่างก็ได้28ก็ได้นะ
อ่า หลักสิบเข้าตรงๆเนาะหลักเข้าหลักสิบอยู่
หลัก10 น่ะมาแต่เลขหลัก10ข้างล่าง คือ1แล้วพี่น้องเด้อ
อ่ะ
เลขหลัก10ข้างล่างคือ1
อืม
เลขวิ่งล่างคือนี่วิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งอย่างเดียว
อืมวิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งข้างล่างคือ1
ครับผม
ข้างบนวิ่ง9
อ่ะ
วิ่ง9คือหลัก10
อืม
ผู้ใดบ่มัก39กับ31ก็ไปขยายเอาอยู่ในกลุ่ม3ตัวน่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
มันก็บ่มีหยังหลายแล้วก็มีตะกูเองก็36 39 96คนตัวพี่น้อง
ครับผม อื
อันมาหาเฮงเขาสิเขียนไว้ให้อยู่มั้ง
ม อืม
เขียนคือผมว่าไปนี่ละ36 39 696 ขยายออกไปก็ได้ซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
แล้วก็
อืม
บ่ต้องกลุ่มนี้บ่ต้องดึงลงล่าง
อ่ะ
หรือผู้ใดมักบนล่างก็แต้มไว้ก็ได้พี่น้อง ว่าถ้ามันมาล่าง
อืม
แต่ผมว่าล่างคือล่างนี่ล่ะ
อ่ะ
ล่างคือล่างบนคือบน วิ่งเก้าข้างบนน่ะวิ่งเก้าอย่างเดียว
ครับผม
ผู้ใดมักวิ่งมักแลนวิ่งเลยเก้านะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้
เก้าน่ะล้านเปอร์เซ็นต์มาแท้ๆละเก้านั่น
อ่ะ อืม
ไปบ่รอดครับงวดนี้
นี่มุมแท้
เผลอๆสิเขา3ตัวได้พี่น้องระวังดีๆเลข396นั่น
ๆโอ้
บัดเพิ่นมาพร้อมกันเบิดได้เพิ่นพวกพวกนี้
ครับผม
มันก็ ผู้ใดมีโชคมีหมานมีบุญมีวาสนาก็สิได้เด้อพี่น้องเอ้ยดวงหาทางดวงสมพงษ์กันกับผม
ครับ
มันอาจสิเข้าอาจสิได้ มีเลข 3ตัวชุดเดียวเท่านี้ละขยายให้แล้วเรียบร้อย
อืม อืม
ตัวเลขล่างก็มี2คู่ วัดดวงเอาซ้ำนี่ละพี่น้องบ่ต้องไปวัดดวงเอาหลายดอกมัน ทุ่มหลายเบิดหลาย
อ่ะ
มันก็เอาแค่ซ้ำนี่ละเอาแขน
ครับผม
ทั้งสามตัวบนก็มีคู่เดียว2ตัวบนก็2คู่
อืม อืม
ผู้ใดมักลากลงล่างก็เอา ผสมประเสกับใส่กับขัวเอาเด้อพี่น้อง
อ๋อครับผม
ก็จะสิไปบักใดบักนั่นในเถาะบัดห้ามัน <laughs> ห้าบนลงล่างห้าล่างขึ้นบนมันสิยาก
นะ เน้นบนกันล่างเน้นล่างกันบนเนาะพอ
จับลอตเตอรี่นะจับ9396เด้อพี่น้องไปหาลอตเตอรี่ไว้คันถ้ามันมี
โอ้
เอาไปหาลอตเตอรี่ทิมไว้เนี่ยพี่น้องผู้ใดได้ยินเบิ่งใน YouTube ช่องของมหาเฮงฟ้ามวลนี่
ครับผม ครับ
ไปหากันไปจับลอตเตอรี่ไปแน่บัดหามันหมาน มันบ่นั่นหรอกจับทิมไว้396นั่นคู่เดียว
อืม
บัดหามันเพิ่นมาให้ หาบุญวาสนามาผมได้ไว้แต่สองคู่
ครับ
ผมก็ทิมไว้คือกันนะสองคู่คือกันนะกันไว้396นั่นพี่น้อง
อ่า
บัดหาเพิ่นมาให้
อืม
แต่กันมันเข้าสองตัวก็อีกได้อพี่น้องไปเอาเงินน้ำผู้ใด
เออ
<laughs> ตัวนี้คือไปซื้อลอตเตอรี่ดอกละวะ
อืม
โอ้ยมาอยู่แล้วขี่บินมึงอย่ามาโยนที่หัวกูด้วยสู
หาว่าอัน ได้มาแล้วก็ได้ ฝันดีว่าติพอ
แม่น
ลอตเตอรี่หา
มันที่แรกมันฝันก่อนนี่มหาเฮง
อ่า
มันฝันก่อนในทำนองฝันเห็นบ้านเลขที่เห็นเฮือนหลังที่เคยเห็นบ้านเลขที่นี่
จ้า
เห็นเฮือนหลังนี้ ก็เลยย่างไปเบิ่งบ้านเลขที่เขา
โอ้ ครับ
บ้านนี้ก็เอามาเขียนเสียงบัตร มาเมื่อคืนนี่มันมาฝันว่า เขาก้อยเนื้อให้กิน
โอ้
ไปกินลาบงัวบัดสิเมื่อเขาว่าพ่อใหญ่ว่าซั่นเอา ผมให้ข้าวเปลือกว่านั่นในกระสอบมันเปิดเบิ่งว่าซั่นก็ไปเปิดเบิ่งข้าวเปลือกเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่ไหมเขาก็มัดปากให้เอ้าพ่อใหญ่ผมสิยกใส่บ่าให้
อืม อืม
ก็ได้แบกมาให้ดีเด้มาให้
โอ้
แบกข้าวเปลือกใส่กระสอบมาเอาโอ้ เมื่อขึ้นเอาตีหาพอดีบัดนี้มานั่งคิดเบิ่งโอ้นี่เข้าแล้วตัวนี้ว่าซั่น
อืม
มาแล้วมาแล้วว่าซั่น
อ่า
ดวงมาแล้วว่าซั่นดอก
แบกขึ้นก็จะขึ้นบนบ่จักเนาะพอเนาะ
กะจากกะว่านี่
อืมครับผม
มันของธรรมชาติเนาะแม่นบ่มาให้
ครับผม
มันแบบมีถือมีผิดของมัน
อืม
เฮาก็ บุญเฮามีมันก็ได้ บุญบ่ทันได้มาถึงมันก็บ่เข้า
อืมเอาครับผม
ช่วงผมเอา3งวดมันก็เข้า3งวดบัดยามผมสิเอาเข้าช่องไปยังมันจังรูดผมก็ยังงงคือกันนั่นน่ะ